ตื่นเช้ามาอันดับแรกเลยนะคะ พี่ตุ๋มก็จะมาดื่มน้ำเลมอนกับ olive oil นะคะ วันนี้ก็ดื่มเป็นวันที่ 2 แล้วค่ะทุกคน คือเปรี้ยวมากเลย จากนั้นก็เดินไปส่งลูกที่รอรถบัสค่ะ วันนี้เขาก็ขึ้นรถบัสไปเองนะคะ แต่ว่าเขาอยากให้แม่เดินไปเป็นเพื่อนนะคะ เพราะว่าก็ยังไม่คุ้นชินอะเนาะ ก็เพื่อลูกอะเนาะ คนเป็นแม่นี่ทำได้ทุกอย่างค่ะ อาทิตย์นี้คือพี่ตุ๋มเนี่ยเริ่มฝึกงานแล้วนะคะ ฝึกงานผู้ช่วยพยาบาลนี่ประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ เทอมแรกเนี่ยพี่ตุ๋มนะฝึกงาน Hemtjänst นะคะ จริงๆเนี่ยตอนแรกได้เป็นบ้านพักคนชรานะทุกคน แต่ว่าพี่ตุ๋มเคยทำมาแล้วค่ะ บ้านพักคนชรา คุณครูก็เลยให้ไปฝึกงานที่ Hemtjänst ค่ะ แต่ว่าจริงๆใน Hemtjänst นะพี่ตุ๋มก็เคยทำมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ไปฝึกอีก ก็ยิ่งดียิ่งได้ประสบการณ์นะคะ วันนี้ครูฝึกนัดไปดูที่ทำงานค่ะ จริงๆก็เป็นที่ทำงานเก่าที่พี่ตุ๋มเคยทำเลยค่ะ น้องที่เป็นครูฝึกเขาก็จะแนะนำนะคะ ว่าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ตรงไหน ที่จอดรถอยู่ตรงไหน แล้วก็ห้องทานอาหารอยู่ตรงไหนค่ะ คือที่นี่เขาก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ นักเรียนในห้องเรียนเนี่ยก็ออกฝึกงานแทบจะหมดทุกคนนะคะ ยกเว้นคนที่แบบว่าได้บรรจุเนาะ ถ้าเขาไม่อยากฝึกงานเขาก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเขามีประสบการณ์แล้วนะคะ แต่ว่าอย่างพี่ตุ๋มเนี่ยเป็นพนักงานรายชั่วโมงไงคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะทำช่วงหน้าร้อนซะส่วนใหญ่เนาะ ช่วงนี้ก็คือแทบจะไม่ได้ทำงานเลยค่ะ เพราะว่าเรียน 100% เลยนะคะ แล้วก็การบ้านมันก็เยอะจริงๆค่ะทุกคน วันก่อนเนี่ยฝ่ายจัดหาพนักงานเนี่ยเขาก็โทรมานะคะ อยากให้พี่ตุ๋มไปทำงานค่ะ แต่ว่ามันไปไม่ได้จริงๆอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะยิ่งออกฝึกงานแล้วเนี่ยจะไม่มีเวลาเลยค่ะ พี่ตุ๋มเนี่ยก็จะฝึกงานตามตารางที่ครูฝึกได้นะคะ ก็คือทำงาน 100% เลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ 35 ชั่วโมงอะนะคะ ก็คือ 3 อาทิตย์เนี่ยพี่ตุ๋มต้องฝึกงาน 105 ชั่วโมงค่ะ อาทิตย์นี้จะเป็นงานวันเกิดด้วยทุกคน พี่ตุ๋มสั่งของไว้นะคะ ตอนแรกคือตั้งใจไว้ว่าคืออยากจะหาสถานที่แล้วเราก็จะจัดงานเองอย่างเงี้ยค่ะ ทำเอาหงอาหารอะไรทานเองเนาะ ก็เลยสั่งพวกจานพวกช้อนส้อมหรือว่าพวกถ้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แบบว่าใช้แล้วก็ทิ้งได้เลยเนาะ ทั้งแก้วทั้งอะไรด้วยหมดเงินไปเยอะเหมือนกันนะทุกคน แต่สุดท้ายแล้วต้องไปจัดที่ร้านอาหารค่ะ แต่จัดที่ร้านอาหารนี่ก็สะดวกมากเลยเนาะ เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาจัดให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ทั้งสถานที่ทั้งตกแต่งแล้วก็อาหารค่ะ คือเราเนี่ยก็ไปแต่ตัวเลยนะคะ เดินเข้าไปสวยๆเลยค่ะ <laughs> แล้วก็สามีเป็นคนจ่ายนะคะ <laughs> กระดาษเช็ดปากครบรอบ 50 ปีน่ารักไม่ไหวค่ะทุกคน <laughs> มีทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเลยค่ะ แล้วก็สั่งที่สูบลูกโป่งมาด้วยนะ เพราะว่าพี่ตุ๋มเนี่ยจะเอาลูกโป่งเนี่ยค่ะ ไปตกแต่งที่เพดานนะคะ แล้วก็ติดตามตรงระเบียงหรืออะไรประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่าก็อยากให้มันมีสีสันนะเนาะ งานมันจะได้ไม่กร่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ตุ๋มเนี่ยจะเข้าไปคุยกับผู้จัดการร้านอาหารนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ตกแต่งได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ เพราะว่ามันเป็นร้านอาหารนะคะ ก็เดี๋ยวไปคุยกันก่อนเนาะ ถ้าเขาให้ตกแต่งยังไงเนี่ยก็คงจะทำให้มันแบบว่าพอดีพองามนั่นแหละค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเวอร์วังอลังการหรอกค่ะ ก็อยากจะตกแต่งแค่ให้แขกแบบว่าแลดูมันมีสีสันอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ งานใหญ่ๆแบบเนี้ยนานๆมีครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ลูกบอล50 ปีนะคะ โอ้ยวันเวลามันผ่านไปเร็วเนาะทุกคน แป๊บเดียวเนี่ยมันเหมือนกับเมื่อวานนี้เรายังเป็นเด็กๆอยู่เลยอะ่ะ วันนี้โผล่มาเผลอแป๊บเดียวนะ50 ปีแล้วค่ะทุกคน